เฮ้ยไปไหนไอ้ผม มาช่วยหน่อยวะ
อ่ะคุณหมูว่ามาเลย
เออคือครับอาจารย์ วันเนี้ย อ่าน้องหนึ่งเขาถามผมว่า เขาจะเลือกซื้อ drive ยังไงดีให้มันเข้ากับชุด Servomotor ของเขา
อ่าช่วยช่วยถ่ายตัวเครื่องหน่อยของของคุณหนูของของหมูของ
ถ่าย ถ่ายเลยนะครับ
ของคุณหมูเครื่องของคุณหมูไง
ของเครื่องผมนะครับอาจารย์
เครื่องใหญ่อ่ะ
อ่า โอเคครับนะ
อ่า ตัวมิลลิ่งนะ
ครับผมฮะ ตอนเนี้ย servo อยู่นี่แล้วอาจารย์ฮะมันร่วงอยู่นี่ครับ
อืม อ่าโอเค
ฮะ
ตอนนี้ servo ตัวเนี้ยนะครับ
เขาถาม
คืออันดับแรกเลยเนี่ยวิธีการหาง่ายที่สุดเลย
อ่ะ
นะฮะหาจำนวนนิวตันเมตรที่เท่ากัน
ครับผม หาจำนวนนิวตันเมตรที่เท่ากันนะฮะ
ใช่ทีนี้มอเตอร์สองรุ่นเนี่ยมันมีถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นเอ่อมันจะเป็น ยี่สิบ เอ็ม นะของแกน Z อ่ะ
อ่ายี่สิบเอ็มของแกนแซครับอ่า
นะครับ อ่าน่าจะ ยี่สิบ เอ็ม มาแหละ ทีนี้เราก็ดู
ครับผมอ่า
ยี่สิบ เอ็ม มันกี่นิวตันเมตรสมมุติมันบอกว่า สิบ นิวตันเมตรถูกไหมครับ
ครับผมอ่า
สิบ นิวตันเมตรเนี่ยผมก็ไปหา Servomotor ที่มันได้ สิบ นิวตันเมตรเหมือนกันไง
ครับผมอ่า
ทีนี้อันดับแรกเลย คืออ่าหนึ่งเนี่ยตอนที่ถอดเนี่ยมอเตอร์หนึ่งมีสเปคก็เปล่า
มีครับ
อ่าสเปคอะถ้าจำได้คือ
มีครับ
ห้า เอ็ม ใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
เออเพราะมอเตอร์ของคุณหมูก็ ห้า เอ็ม พอ M ผมผมเช็คไปเสร็จปั๊บเนี่ยมันประมาณ หนึ่งจุดห้า แรงม้า ฮัลโหล
ครับผมอ่า
ทีนี้พอผมไปดูเนี่ยนะครับแกนเพลาอ่ะมันเป็นยี่สิบมันเป็นสิบหกมิลไง
ครับผม
สิบหกมิลเนี่ยแกนเพลาสิบหกมิลเนี่ยมันจะอยู่ที่อ่าอ่าหนึ่งหนึ่งกิโลวัตต์เอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เท่ากับหนึ่งแรงม้า
ครับผมอ่า
อ่าทีนี้ผมถามว่าคุณหมูจะเชื่อใคร
อ่าเชื่อมากกว่าครับ
อ่าไม่ไม่ใช่คือเชื่อแกนเพลาหรือเชื่อตัววัตต์
อ่าทั้งสองอย่างรวมกันครับอาจารย์
อ่านั่นไงนี้การตัดสินใจปัญหาของมันน่ะผมจะเชื่อขนาดของเพลานะผมไม่เชื่อขนาดของวัตต์นะ
อ่าอ่า
เพราะว่าปัญหาของมันคำว่าวัตต์เนี่ยนะฮะมันอาจจะเป็นวัตต์ที่กินกำลังไฟไงคุณหมู
ครับผมอ่า
มันไม่ใช่วัตต์ที่อ่า ที่ให้งานมาแต่บอกว่าที่ให้งานมาคือจำนวนนิวตันเมตรพอผมไปเช็คจริงๆนะครับคือประมาณ
อ่า
พอไปเช็คมาจำนวนนิวตันเมตรของ เอ ซี Servo เนี่ยมันอยู่อยู่ที่ประมาณหนึ่งแรงม้าเท่านั้นเอง
อ่าหนึ่งแรงม้าเข้าใจครับอ่า
อ่าเนี่ยเดี๋ยวหนึ่งแรงม้าวัตต์เอ่อนิวตันเมตรจะตกไปนิดนึงกับของ FANUC
ครับผมอ่า
ทีนี้เราไม่รู้ว่าปัญหาของมันเนี่ยคือดังด้านเทคนิคของแต่ละบริษัทหรือแต่ละคนเนี่ยเอาง่าย ผมกับคนอื่นแล้วกันความคิดหรือว่าทฤษฎีเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันแล้วถูกไหมครับ
ครับผมอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เออหนึ่งคือจะซื้อเผื่อไหม พอพอผมเห็น หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ถูกไหม ผมก็ซื้อเผื่อเลย
อ่าใช่ครับ
พอซื้อเผื่อทางด้านเทคนิคอ่ะไอ้แกนเพลาอ่ะคุณจะ mounting ยังไงคุณจะ coupling ยังไงล่ะ ถูกไหม
ครับผม
ของไอ้ไอ้
อ่าฮะ
FANUC ตัวเนี้ยมันเป็น taper ใช่ไหม
ครับผม
อ่าถ้าคุณถอดเพลาตรงนั้นออกมาได้ แล้วคุณก็ถอดเพลาใส่อ่ะแล้วคุณกลึงเพลาคุณมั่นใจว่าอะไรมันคุณได้คุณก็เอามอเตอร์ที่ตัววัตต์สูงๆใส่เข้าไปหน่อยเพราะว่ามันมันราคาเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้แพงมากถูกไหม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะครับผม
อ่าเสร็จแล้วเห็นไหมครับของ Centroid ที่ผมส่งให้คุณหมูดูอ่ะ
ครับผม
จากไดใหญ่ๆของ FANUC อ่ะเหลือของ Centroid ตัวกระติดหนึ่งอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไงเทคโนโลยีทางด้านอิเล็กทรอนิกส์มันเปลี่ยนอ่ะอุปกรณ์ power ตัวมันจะเล็กลง
อ่าฮะครับอาจารย์
นะครับเพราะเวลาดูจริงๆก็มันก็ดูกิโลวัตต์ก่อนถูกไหมครับ
ครับผม
อ่ะทีนี้เวลาเราดูมอเตอร์เนี่ยมันดูดู torque curve นะครับถ้าเราไปดู torque curve เนี่ยนะฮะไอตัวของ
อ่าฮะ
FANUC ตัวนี้ผมไปดูอ่ะมันแค่ หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม เองนะ แต่ เอ ซี Servo สมัยใหม่มันประมาณ สามพัน อาร์ พี เอ็ม อ่ะ
ครับผมอ่าฮะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นที่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม เนี่ยนะฮะ เอ่อ torque มันก็น่าจะสูงอยู่แล้ว ผมถามว่าที่เขาเขาวัดบอกว่าห้านิวตันเมตรเขาวัดที่กี่ อาร์ พี เอ็ม ล่ะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เพราะเวลาเวลาพูดถึงสเปคเอ่อสเปคของ ของแรงบิดเนี่ยมันต้องดูณ
รถยนต์
รอบ
รอบอ่าฮะครับผม
ถูกไหมครับเวลาเราคุยกันณรอบเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย เอ่อมันมีส่วนผลส่วนหนึ่งของเรื่องของธุรกิจการขายไงเอาให้เวอร์ไปหน่อยเพราะว่า เวลาโม้เนี่ยจะได้โม้แบบเฮ้ยของดีนะอะไรเงี้ยถูกไหมครับ
อ่าฮะอ่าฮะครับผม
อ่าอันนี้ผมไม่ได้โจมตีแต่ผมพูดอย่างเป็นกลางว่า เหตุผลของการการเลือกเนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าคำนวณจากโหลดจากอะไรมันก็ได้แต่ว่าเออเราเราไปเทียบจากของเก่าที่เอามาเนี่ย ผมว่าแกนเพลาเพราะผมผมมีประสบการณ์เนี่ย แรงบิดเนี่ยมาขนาดของแกนเพลาให้เช็คจากแรงบิดของมอเตอร์เลย คือแกนเพลาเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
สมมติว่าโอเคหนึ่งแรงม้าสิบหกมิลก็แสดงว่าไอ้ตัวนี้ต้องหนึ่งแรงม้า
ครับผม
อ่า นั่นแหละครับที่ไปที่มาเอาแต่ถ้าคุณอยากเอาสูงกว่านั้นถูกไหมเพื่อ safety เนี่ยก็ต้องไปดูว่าคุณจะทำ coupling ยังไงแก้ปัญหาได้ไหมเรื่อง coupling
โอเคโอเค
อ่าทีนี้
ตอบคำถามทั้งหนึ่งเลยครับ
อ่าหนึ่งว่ามาเลย
ก็ ก็ก็พอเข้าใจอยู่ครับก็คือว่า เออเราเราเอาแกนเขาเป็นเป็นหลักมากมากกว่า nameplate ข้างมอเตอร์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องในในความคิดพี่นะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าอย่าลืมว่าโลหะวิทยาเนี่ยมันก็ต้องเท่ากันเทคโนโลยีมันไม่ได้สูงกว่านี้หรอกกี่กี่ อ่า ค่า strength ของมันนะถูกไหมล่ะ
ครับ
โดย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 หลักการมันน่าจะดูจากขนาดของเพลามากกว่าหนึ่ง
อืมครับผม
เคลียร์ไหม
เคลียร์ครับเคลียร์ครับ
อ่าแต่ว่าโอเคพี่ดูแล้วเนี่ย ทีนี้ปัญหาคือการถอด coupling เนี่ย ในแต่ละบริษัทก็เหมือนกันก็อ้างเหตุผลว่าทางเทคนิคของเขาเนี่ย เขาใส่อย่างนี้ดีที่สุดสะดวกที่สุดเหมือนกับของพี่ก็เหมือนกันก็มีวิธีการของพี่ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เราก็เราก็วิจารณ์ไม่ได้หรอกว่า ของเขาดีไม่ดีทีนี้ถามว่า หนึ่งจะต่อ coupling จากตรงนั้นเนี่ย กับมอเตอร์คือใช้ไปแล้วไม่หลุดใช้ไปแล้วไม่มีปัญหาใช้แล้วไม่ไม่คลอนไม่โยกถูกไหม วิธีการดั้งเดิมอ่ะ ตรงปลายเพลาเห็นไหมมันเหลือนิดเดียวอ่ะ ถ้าถอดมาเนี่ย coupling อ่ะมันจะหนีบอยู่ไหม หนึ่งหนึ่งไปส่องเนี่ยคุณหมูเอาเอาเอากล้องไปส่องตรง coupling หน่อยครับ ตรงปลายของสกรูครับ
เอาฝั่งมอเตอร์ก่อนนะครับอาจารย์
ฝั่งสกรูครับ เอาแกน Y ก็ได้คุณหมูแกน Y อ่ะ อ่าเนี่ยแหละเห็นไหม ทีนี้หน้าสัมผัสอ่ะ มันไม่เยอะไง เราจะต้องถอด ตัวในถูกไหมครับ แต่ของเขาเนี่ยเขาจะใช้ไอ้สกรูตัวนี้ล็อกแล้วเขาใช้ taper เป็นตัวทำ alignment ไง
อ่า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 
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องถอดขันเข้ากับ taper เดิม ปัญหาคือเราถอดทางด้านมอเตอร์ทางนู้นเราถอดออกไหมเพราะเราจะจะใช้มอเตอร์เดิม อยากใช้ coupling ตัวเดิมแบบเดิมไงอ่าไปไปดูทางนู้นครับไปดูทางมอเตอร์เนี่ย
เป็นของมอเตอร์ตัวนี้นะครับอาจารย์
อันนี้แกน Z เนี่ยเพราะแกนแกน X Y อยู่ที่ผม
อ่าใช่ครับอาจารย์ อ่าใช่ครับ
อ่า อันนี้ประมาณกี่มิลครับยี่สิบมิลใช่ไหม
อ่าแกนในนะครับ ใกล้เคียงครับอาจารย์ใกล้เคียงครับ
อ่าเพราะยี่สิบมิลเนี่ยตัวนี้ถ้าเกิดว่า เราเป็น เอ ซี Servo ผมเคยเช็คแล้วมันประมาณสองแรง
อ่าฮะ ครับผม
ทีนี้ถ้าเราถอดสี่ตัวนั้นออกมาถูกไหม ไอ้ถอดสี่ตัวตรง coupling อ่ะ มันอาจจะไปเข้ากับ servo ตัว
อ่าฮะ
เอ ซี Servo แกนนะถ้ามันเข้าได้เลยมันก็ดีอ่ะหนึ่ง แต่ถามว่า servo รุ่นใหม่อ่ะหนึ่งจะไปทำอะแดปเตอร์ยังไงล่ะ
มัน อืม คือที่ผมเช็คดูผมหาแกนโตสามสิบมิลไม่ไม่เจอครับอาจารย์
อย่างนี้นะจะบอกให้นะ ปัญหาของเขาคือของเขามันไม่ได้ flex นะมันมัน alignment ต้องได้ศูนย์มากเลยนะ
ครับ
ถ้าเราใช้ coupling แบบ flex นะครับ coupling เนี่ยเอาไม่ไหวนะกับไอ้ CNC ตัวใหญ่อะ ฮัลโหล
ครับ
ครับผม
คือมันต้องเป็นแบบนี้นะคือจะเอา flex มาใส่ไม่ได้นะครับไอ้ coupling ตัวเนี้ย คุณหมูได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับอาจารย์มาชีนหน่อยได้ไหมครับอาจารย์
เอ่อปัญหาคือเราต้องใช้ตัวของเขาเพราะว่า alignment ของเขาดี ค่า alignment ไม่ดี coupling ก็ขาดอีกถูกไหมครับไม่แกนมอเตอร์ขาดก็ coupling ขาดหรืออะไรรูดสักอย่างหนึ่งถูกไหม
ครับผม
แล้วถ้าเป็น flex อะรับรองได้กำลังใหญ่ขนาดนี้ยังไงก็เอาไม่อยู่ เขาถึงต้องเป็น coupling แบบ taper เพราะฉะนั้น เราทางเทคนิคเนี่ยเราก็ไปหา coupling แบบ taper มาใส่ก็ได้ครับเพื่อบีบให้มันอยู่ไง
อืม ครับ
เคลียร์ไหมอย่าให้อะไรมันหายนะ แล้วถามว่า
แต่ อาจารย์ครับ
ครับ
ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าสมมุติเอ่อมอเตอร์แกน Z เนี่ยเพลาโตสักสามสิบมิลเราเอาเพลายี่สิบสองมิลมาใส่เป็นไรไหมครับ
แกน Z พอตัวยี่สิบสอง ไม่เข้าใจคำถามอ่ะ
คือ เอ ซี Servo ครับ เอ ซี Servo แกนแกนแกนเพลามันโตยี่สิบสองมิลนะครับ
ยี่สิบมิล
ยี่สิบสอง
สองยี่สิบสองมิล
อ่ายี่สิบสองมิลแล้วไงฮะ
และและของเดิมโตสามสิบมิลเนี่ยครับแต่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 กำกำกำลังข้าง nameplate เลยเท่ากันเนี่ยครับ
อ๋อไม่เฮ้ยเราเราเรา หนึ่งหนึ่งต้องดูสิว่าการแซดตัวนี้ของเขาอะมันมันอะไรยี่สิบ เอ็ม เปล่า
อะไรนะครับ
กะ
มอเตอร์มันเป็นรุ่นไหน
มอเตอร์กี่ M
อ๋อต้องดูต้องต้องดู M ใช่ไหมครับ
คือเราต้องดูแรงม้าก่อนสิถูกไหม
ครับ
ใช่ไหมคือแรงม้ามาก่อนว่าเอ่อเท่าไหร่ถูกไหมแล้วเอามาหาดูว่าพอได้แรงม้าเสร็จแล้วมาดูเพลา
ครับ
ถูกไหมต้องดูแรงม้าก่อนครับ
อืมครับครับ
ใช่ไหมยี่สิบ เอ็ม หรือเปล่าล่ะ
ก็มันของผมมันเก้าแอมเองครับอาจารย์
ไม่ยี่สิบ เอ็ม รุ่นน่ะรุ่นน่ะ
จำจำไม่ได้ครับอาจารย์
น่าจะยี่สิบเอ็ม
nameplate ที่มอ
มาแหละ
ที่ที่เป็น
ครับ
มอเตอร์เท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้มันยี่สิบ เอ็ม ไม่ใช่เหรอ
ก็
ตัวตัวผมยี่สิบ เอ็มครับอาจารย์
ก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ
นั่นไงเพราะตัวนี้ผมเช็คกันนะน่าจะเหมือนกันนะคุณหมู
อ่าฮะ
ใช่ไหมคือต้องดูแรงม้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งเข้าไปใน inbox ก็ได้หนึ่ง
ครับครับ
แล้วเข้าไปเลือก servo
ครับ
แต่ตัวนี้พี่กะว่าพี่จะทำ ดี ซี servo ไง
อืมครับ
คือเอามอเตอร์ตัวเดิมใส่ไง แต่วันนั้นน่ะเขาขายหนึ่งเขาขายเขาขายโขกกันไปพี่เลยไม่แนะนำไง
อืมครับผม อืมครับ
เพราะว่าถ้าหนึ่งซื้อถ้าไม่มี servo เนี่ยซื้อมอเตอร์ servo ใหม่มาใส่มันยังคุ้มกว่าถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอาจารย์
อ่าเพราะฉะนั้นโอเคเราก็ไปดูวิธีการ วิธีเอ่อหาตัวมอเตอร์แล้วเหลือแค่เรื่อง coupling ให้มันแน่นหนาให้ได้ alignment เท่านั้นเองเรื่องสำคัญตรงนั้นตรงนั้นไง คือต้องฝีมือหน่อยอ่ะ
ครับเข้าใจครับ
ใช่ครับ
เคลียร์ไหม
เดียครับ
เออ
เดี๋ยวเครื่องสติสมาร์ทเป็นงั้นเลย
คุณหมูคุณหมูเคลียร์ไหม
เคลียร์ครับอาจารย์ครับเคลียร์ครับ
แล้วที่บอกว่าเรื่อง encoder คืออะไรครับ
อ๋อไม่ครับตอนแรกผมอาจจะเข้าใจผิดครับ อ่าเห็นคุยกันเรื่องว่าการการเลือกการเลือก drive ครับอาจารย์ ฮะว่าจะเลือกไงฮะที่ที่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วที่หนึ่งพูดถึงกับอาจารย์พูดถึงเนี่ย คือพูดเรื่องของกำลังที่จะมาเป็น drive ว่าเอากำลังกี่วัตต์กี่แรงม้าถูกไหมครับอาจารย์
ถูก
อ่า ตอนแรกอะผมเข้าใจว่าประเด็นคือเราไม่รู้จะหยิบหยิบ drive ตัวไหนขึ้นมาเพราะว่าเราไม่รู้จักว่าไอ้ตัว servomotor มันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างมีสายอะไรบ้างตอนแรกผมเข้าใจเป็นลักษณะนั้นครับอาจารย์
คือคืองี้ครับ อ่าคุณหมูคุณหมูจำที่ผมพูดได้ไหมว่าสำคัญคือเรื่องพื้นฐานถูกไหมครับ
ใช่ครับอ่าผมผมบอกว่าไม่มีนะฮะ
ถ้าถ้าเราไม่เข้าใจมอเตอร์เราไม่เข้าใจว่า encoder มีกี่แบบเราไม่เข้าใจระบบควบคุมเนี่ยนะฮะว่ามี closed loop open loop อะไรก็แล้วแต่ถูกไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
การที่เราจะตัดสินใจว่าทำแบบไหนเนี่ย มันก็คงยากนิดนึง แต่พอดีไอ้เครื่องตัวเนี้ย
ใช่ครับเพราะผมไม่มีพื้นฐานอยู่ตอนนี้
เครื่องตัวเนี้ยผมอยู่ด้วยไงถูกไหมของเครื่องของของคุณหมูเนี่ยผมเลยตัดสินใจว่าผมจะทำ ดี ซี Servomotor ตัวเดิมเพราะว่าเราขี้เกียจไปรื้อ mechanic ไง
ครับผมได้ครับอาจารย์ครับ
ถูกไหมแต่ของ
เราจะใช้
อ่าแต่
ดี ซี ครับผมนะ
ใช่มันเลยไปเป็น ดี ซี ได้แต่ของของหนึ่งเนี่ย ของหนึ่งของเขาอ่ะเขาถอด Servomotor ถอดไดออกไง
อ่าเขาเรียกว่า เอ ซี ไดเหมาะสมมากกว่าครับ
อ่าทีนี้ เอ ซี ไดมันน่าจะคุ้มค่ากว่าเนื่องจากนะครับเขาไม่ต้องใช้ power supply
ครับผม
ถูกไหมเขาใช้สองร้อยยี่สิบต่อได้เลยไงหนึ่งได้ยินไหม
ได้ยินไหมครับหนึ่ง
ถ้าถ้าเป็นระบบ เอ ซี Servo เนี่ยมันก็ยังง่ายกว่าตรงที่ เรื่องการบริหารเรื่องการจัดการเรื่องพลังงานไงคุณหมู
ครับผมอ่ะ
แต่แต่ถ้า ดี ซี Servo เนี่ยเราต้องมีเราต้องมีหม้อแปลงมีอะไรอีกถูกไหมครับ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
อ่านะครับประเด็นของมันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะการเลือกเนี่ย
ครับผม
มันต้องดูหลายปัจจัยนะครับ ไม่ใช่ว่าดูปัจจัยเดียวนะ
ครับผมอ่ะฮะ
อ่าหนึ่งเคลียร์ไหมเอ่อคุณหนึ่งคุณคุณหมูผมขอถ่ายรูป เอ่อตัวเครื่องเยอะๆหน่อยครับ
ถ่ายรูปอะไรครับอาจารย์
ตัวเครื่องทั้งทุกด้านเนี่ย
อ่าโอเคครับไปถ่ายรูปรูปทุกด้านให้ครับอาจารย์ครับ
ไม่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 ถ่ายรูปคือเอากล้องส่องตั้งแต่แกน X แกน Y แกน Z ไง
โอเคครับอาจารย์ครับ
ถูกไหมฮะตอนนี้แกน Y เนี่ย ถูกไหมฮะเราก็เลยเราเช็คมาประมาณ หนึ่งจุดห้า แรงม้าหรือหนึ่งแรงม้าประมาณนั้น
อ่าฮะ
นะครับแล้วแกน Z อะฮะ
แกนนี้แกน Y ครับอาจารย์
ครับครับเห็น
แกน Z ครับ
อ่าแกน Z มอเตอร์ที่ถอดเราถอดลงมาเมื่อกี้นะ
อยู่นี่ครับ
ครับแต่ว่าเราจะใช้ coupling เดิมของเขาถูกไหมเราใช้มอเตอร์เดิมของเขาเพราะว่า เราทดสอบแล้วเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่า modify ง่ายกว่า
ครับผมอ่ะฮะ
เพราะฉะนั้นในการเลือก เลือกอชุดขับวิธีการขับหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีประสบการณ์หรือว่างบประมาณหรือว่า ข้อจำกัดต่างๆแล้วถึงจะมาวิเคราะห์ได้ว่าเราควรจะใช้ ดัดแปลงยังไง
ครับผมอ่ะฮะได้ครับอาจารย์
เคลียร์ไหมครับ
ครับผม
โอเคยังมีอย่างอื่นอีกไหมหนึ่งจะถามอะไรอีกไหม ก็เหลือเดี๋ยวเราเรามาไล่วงจรไฮดรอลิกกับไล่วงจรลมถูกไหมครับ เราก็คงทำใหม่ทั้งหมดถูกไหมคุณหนูคุณหมู
ครับผมอ่ะฮะ อ่าฮะถูกครับ
อ่า
อ่าผมเข้าใจว่างี้ครับอาจารย์ผมเข้าใจงี้นะอาจารย์ อ่า ไอ้สายไฮดรอลิกต่างๆเนี่ย เราคงจะรักษาเอาไว้
ถูกต้อง
อ่าฮะแต่ว่าเราแค่ป้อนตัวส่งสัญญาณไฟเข้าไปใหม่อย่างเดียวครับอาจารย์
ใช่ครับไปทำวงจรไฟฟ้าใหม่
อ่าฮะโอเคครับ
เพราะจริงๆวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต้องวงจรไฮดรอลิกต้องมีเหมือนเดิมตอนนี้ คือทำความสะอาดแล้วทดสอบระบบไฮดรอลิกครับ
อาจารย์ช่วยชี้แนะหน่อยครับว่าการการที่จะทดสอบอะครับอาจารย์เราจะเริ่มตรงไหนดีครับอาจารย์จะจะทำไงดีผมเอา เอาผมควรจะให้ ให้ปั๊มเดินก่อน
ถูกต้องครับเพราะ
อ่าหรือผมควรหรือผมควรจะให้ แค่อ่า solenoid ขยับตัว
อ่าอย่างนี้ครับคือเป็นผมนะเป็นผมผมหนึ่งคือทำความสะอาดก่อนเลย
อ่าฮะ
พอเสร็จปั๊บเนี่ยไฮดรอลิกเนี่ยนะฮะหรือ pneumatic เนี่ยมันสามารถกดด้วย manual ได้โดยโดยธรรมชาตินะนะ
โดยธรรมชาติกดด้วย manual ได้ไหมอ่าฮะ
หรือถ้า อ่า ทีนี้ วงจรของมันเนี่ยมันจะมีพวก interlock มีอะไรอยู่ถูกไหมครับ
อ่าฮะ
เราต้องเอาวงจรเราต้องแกะวงจรออกมาก่อนหรือไปหาคู่มือ ซึ่งตอนนี้เล่มนี้ผมมีคู่มืออยู่
อ่าฮะครับผม
มันน่าจะพอช่วยได้ปัญหาคือเราถ้าเราเปิดปั๊มนะครับ ต่อให้
อ่าฮะ
มันไม่อันตรายหรอกเพราะว่ามันจะมี relief valve เกิดแรงดันเกินมันก็ไหลลงถังนะคุณหมู
ครับผมอ่าฮะอ่าฮะ
เอ่ออันอันนั้นมันไม่ไม่ใช่เรื่องที่น่าห่วงตอนนี้คือเอ่อทำความสะอาดแล้วทำให้ปั๊มเดิน
อ่าฮะ โอเคครับ step ต่อไปคือทำให้ปั๊มเดิน
ใช่
ผมต้องเอาไฟสองร้อยยี่สิบเข้านะครับอาจารย์
ดูนะครับว่าสองร้อยสิบหรือว่าสองร้อยโวลต์
อ่าสองร้อยโวลต์ครับสองร้อยโวลต์ครับอาจารย์สองร้อยโวลต์อ่ะ สองร้อยโวลต์ครับอาจารย์
สองร้อยโวลต์ในตัวมันเนี่ยมีหม้อแปลง
ในตัวมันมีหม้อแปลง อ่า
ถูกไหมครับ เราไม่ต้องไปหาหม้อแปลงลูกสองร้อยโวลต์ที่มีอยู่หลายลูกอ่ะเอามาสักลูกหนึ่ง
ผมมีตัวใหญ่อยู่ตัวเอาตัวใหญ่ป้อนเข้าไปได้ไหมอาจารย์
เออ เอาตัวใหญ่ป้อนก็ได้ครับ
เก้าพันของผมฮะอ่า
ครับ
อ่าผมเอาตัวใหญ่ป้อนเข้าไปครับอาจารย์
ครับ
หาทางแตะมอเตอร์ให้ขยับตัวนิดนึงก่อน
เออ
อ่าฮะ อ่าฮะอาจารย์ครับ
หรือไม่งั้นก็ เป็นผมนะผมจะเอาอินเวอร์เตอร์เลย
มาคุมไว้ก่อน
ถ้าดู nameplate อะกี่กี่แรง
นะครับอาจารย์แป๊บนะฮะ อ่าต้องแกะนี่มาดู
อ่าสมมุติเอาเอาหลักการก่อนเราคุยด้วยหลักการ
อ่า
เอาอินเวอร์เตอร์นะครับเราเข้า input เนี่ยสองสายคือ single phase ถูกไหมฮะ
อ่าครับผม
แล้วไปขับมอเตอร์สามสายสองร้อยสิบมันขับได้อยู่แล้ว อินเวอร์เตอร์ไม่
อ่าเอาสองร้อยสิบ
อ่าแต่ตั้งอินเวอร์เตอร์ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะ
อ่า เอาสองร้อยสิบ single phase นะฮะ อ่า
ตั้งอินเวอร์เตอร์ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ
ครับผม
หรือหกสิบเฮิร์ตซ์
อ่า
ผมว่ามันจะ safe กว่าซะด้วยซ้ำระบบหม้อแปลงตัวใหญ่เราก็ไม่เอาไง
อ่าอ่าอ่าตอนนี้เนื่องจากมันยังไม่มีอินเวอร์เตอร์อาจารย์ผมมีหม้อแปลงของหม้อแปลงแตะก่อนได้ไหม
ได้ครับ
ทำเบรกเกอร์มาตัวหนึ่งลองจ่ายไฟแล้วช็อตออกเปิดเข้าเปิดออกได้ป่ะครับอาจารย์
อ่า ได้ครับได้ครับ
หมายความเดียวกันหรือเปล่าอ่ะ
เออได้เหมือนกันก็ต้องระวังนิดนึงอ่ะ
อ่ะแต่ว่าต้องไปอุดต้องอุดสายไว้ก่อนผมตอนนี้เหมือนกับมันรั่วเต็มไปหมดเลย
ไม่
เฮ้ยมันรั่วมันถอด
เราเราก็ถอดตรงนู้นด้วยดิไอ้ตรงปั๊มอ่ะ ฮัลโหล
ครับผมอาจารย์
ตรงปั๊ม hydraulic unit เนี่ยคุณหมู
อ่า
hydraulic มันมีขาเข้าขาออกแล้วก็ ถอดตรงไฮโดรไอ้ปั๊มขาเข้าขาออกก่อนก็ได้เลยนะครับ
อ่าขาเข้าขาออกถอดก่อนใช่ไหมอาจารย์นะฮะ
ใช่
นู่นนะฮะ
คืออ่านั่นแหละให้มัน flow ลงถังอ่ะ ปิดวาล์วก็ได้ปิดวาล์วก็
อ่า
flow ลงถังแล้วคุณหมู
โอเคครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับได้ครับ
ถูกไหมมันมี
เพื่อที่ดูว่าไฮดรอลิกมันหมุนหรือเปล่าไฮดรอลิกมันปั๊มอยู่หรือเปล่า
ใช่
อ่าอ่าโอเคครับ
ครับ
ผมว่ามันน่าจะปั๊มนะอาจารย์
มันน่าไม่น่ามีปัญหาหรอก
อ่าอ่าน่าปั๊มอยู่ฮะ
ครับ
ได้ครับอาจารย์ครับได้ครับเดี๋ยวลอง
ก็ต้องซ่อมปั๊มระบบระบบพวกนี้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเรื่องให้วงจรเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
ได้ครับอาจารย์ครับได้ครับได้ครับได้ครับครับผม
วันนั้นผมบอกให้ชัยวัฒน์เขาช่วยไล่
ได้ครับ
ดูคร่าวๆอ่ะผมบอกว่าให้ดูคร่าวๆแล้วส่งมาให้ผมหน่อย
อ่า ได้ครับผมได้ครับได้ครับอาจารย์ เดี๋ยวชัยวัฒน์ต้องช่วย
ของหนึ่งมีไหมของหนึ่งมีของหนึ่งมีไฮดรอลิกแบบนี้ไหมมี tool change แบบนี้ไหม
ของหนึ่ง
ไม่ของผมเป็น pneumatic ครับ
ของของคุณหนึ่งเป็น pneumatic ครับอาจารย์
หนึ่งก็ส่งให้พี่ดูหน่อยดิ
ครับครับ
อ่า
โอเคไหมครับ
เดี๋ยวน้องหนึ่งส่งให้ครับอาจารย์
ครับเดี๋ยวส่งให้ครับอาจารย์
อ่า คุณหมูผมขอดูการแซดหน่อยครับ
แกนแซดครับ
ถ่ายไกลๆทั้งทั้งภาพรวมอะครับ ถอยมาอีกครับ อ่า โอเคครับก็ด้านขวามือที่ทำ control นะถอดได้เลยคุณหมู
ตู้เนี้ยนะฮะ
ครับ
อ่า อ่าเอาเอาเอาตอนนี้กะจะทำเอาตู้นี้เก็บไปทำ control อาจารย์ตู้เนี้ย
ถูกไงคือเรื่องในทิ้งเลยไง
อ๋อรื้ออุปกรณ์ออกครับอาจารย์ได้ครับ
ครับก็เดี๋ยวเอาคอมอะไรไปก็จะได้ไปจัดการเลยครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับอาจารย์ครับได้ครับได้ครับได้ครับ
เหลือพวกหม้อแปลงอะไรไว้พวกนั้นน่ะ
โอเคครับอาจารย์ครับ อ่า
เคลียร์ไหมครับ
โอเคครับอาจารย์ครับโอเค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 ครับ
หนึ่งมีคำถามไหม
หนึ่งคำถามไหมครับหนึ่งหนึ่ง ไม่มีครับอาจารย์ครับ
โอเคครับ งั้นก็ตามนี้ก่อนนะครับคุณหมู
นี่ครับ ได้ครับอาจารย์ครับได้ครับได้ครับได้ครับครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับครับ โอเคครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผม เอ๊ นี่มันคืออะไรครับเนี่ย มันเหมือนระบายความร้อนเลยตัวเนี้ย